ไม่ใช่เล่นๆ
เขินอาย ข้าคือแม่นางเพยเพยเพยหรือไพรไพร เพยเพยน่าจะดีกว่า ข้าคือแม่นางเพยเพยแห่งหุบเขาเหลียงซาน ซึ่งวันนี้อาจารย์ของข้านั้นได้มอบหมายให้ตัวข้า ไปหาผักมาในช่วงเทศกาลกินเจ แต่อาจารย์หารู้หรือไม่ว่าในช่วงนี้น้ำท่วมผักได้รับความเสียหาย และอัดเบี้ยที่อาจารย์ให้มานั้นช่างน้อยนิดซะเหลือเกินมันจะพอได้อย่างไรคะท่าน แต่ด้วยความที่ข้าทำไมเป็นคนใช่ไหมฉลาด ปราดเปรื่องฝึกวิชามานักต่อนักเพราะฉะนั้นข้าจะไปตามหาผักให้อาจารย์จงได้คอยดูกันหายตัวดีกว่า และแล้วตอนนี้ข้าก็หายตัวมายังตลาดสามย่าน <laughs> ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขามีการจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาเทศกาลกินเจข้าได้กินของถูกได้กินอาหาร เดี๋ยวข้าขอตัวไปดูก่อนละ แต่ข้าไม่หายตัวแล้วข้าเหนื่อยข้าเดินดีกว่า ต้องใช้พลังลมปราณเยอะเหลือเกินในการหยุดรถคันนี้ข้าได้ข่าวว่ารถคันนี้มีเสบียงมากเหลือล้นให้ข้าได้ฝึกพลังลมปราณในยามนี้ส่งมาให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ แค่นี้ให้ไม่ได้หรือคะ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 จงเดินออกจากถนนนี้ไประวังจะตกนรกเอจีปอยเปตหมื่นแสนล้านภพหมื่นแสนล้านชาติแค่นี้ให้ไม่ได้หรือคะ
พี่ทำอะไรอ่ะผมจะออกรถแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอ๋อรถคันนี้นี่เองที่จะออกไปจำหน่ายให้กับประชาชนในเทศกาลกินเจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการพาณิชย์ลดราคาเทศกาลกินเจนั่นเองชุบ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 
ก็กรมการค้าภายในเขาจัดกิจกรรมนี้ให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยนะคะ สามารถหาซื้อผักวัตถุดิบเจอาหารปรุงสำเร็จเครื่องปรุงอาหารเจในราคาลดแบบพิเศษสุดๆ ตลอดเทศกาลกินเจนี้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนถึง 4 ตุลาคมนี้นะคะ โดยรถโมบายนี้นะคะ จะออกจำหน่ายทั้งหมด 156 จุดค่ะ แบ่งเป็นในกรุงเทพมหานคร 100 จุด และต่างจังหวัดอีก 56 จุดค่ะ โดยเขาจะนำผักสดๆนะคะวัตถุดิบออกไปขายลดราคาสูงสุด 38-50% กันเลยทีเดียวนะคะ เลิศมากแม่
โอ้โหมาละนี่เหมาะกับอาจารย์ข้ามากอาจารย์ข้านี่แก่ต้องกินมาละเยอะๆอุ๊ยราคาดีมากโอ้โหผักราคาดีราคาถูกแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะนำไปขายบนรถโมบายพาณิชย์ลดราคาเทศกาลกินเจนอกจากนั้นก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกนะคะมีซอสปรุงรสสูตรเจแล้วก็มีอาหารพร้อมปรุงอย่างเช่นโปรตีนเกษตรนะคะแล้วก็วุ้นเส้นหมี่ซั่วเป็นต้นค่ะ อาจารย์ข้าปวดหัวบ่อยนักเอาไปเลย4แผง <laughs> ไม่ต้องใช้ถุงลดโลกร้อนนี่เสื้อก็ใช้ได้ไม่ต้องจ่ายเงินด้วยอุ๊ยคุณตำรวจ ไม่ได้จุบแจงค่ะหยิบเฉยๆค่ะ สินค้าเหล่านี้นะคะนอกจากจะมีจำหน่ายในรถโมบายพาณิชย์แล้วค่ะ
กรมการค้าภายในยังได้ร่วมมือกับห้างค้าปลีกค้าส่งทั้ง Big C Makro Lotus Top Supermarket 1,115 สาขาค่ะ และถ้าเกิดใครเป็นแบบนักช็อปออนไลน์ตัวยงแบบพีต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าเรายังมี e-commerce ทั้ง Lazada Shopee Food Robinhood Line Man Grab รวม 1,941 ร้านค้าให้ได้ช็อปกันนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังได้รับความร่วมมือนะคะ จากชมรมทายาทห้างค้าปลีกค้าส่งอีก 38 ห้าง 200 สาขาที่ร่วมกันจัดเต็มลดราคา ลดสูงสุดกันไปเลยที่ 69% ค่ะ และยังไม่หมดค่ะทุกคน เรายังได้รับความร่วมมือนะคะ จากตลาดสดอีก 101 ตลาดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ รวม 448 ร้านค้านะคะ จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคาไม่เกิน 35 บาทอีกด้วยโอ้ยราคาน่าคบมากๆค่ะ
โอ้โหผักราคาดีราคาถูกแบบนี้ก็ต้องเหมาเหมาสิจ้าในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะเหมาไปให้อาจารย์ค่ะบนหุบเขาเหลียงซานแน่เทศกาลกินเจนี้นะคะขอให้ทุกคนอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจหน้าตาอิ่มเอิบรับบุญกันนะคะคลิปหน้าไม่ใช่เล่นพี่จะพาไปทำอะไรที่ไหนฝากติดตามด้วยวันนี้ไปกล่องสวัสดีค่ะ โอ้ย